ฉันตกอยู่ในวังวนแห่งการเวียนว่ายตายเกิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด อุณหภูมิปัจจุบันลดลงเหลือ-18 องศา ซึ่งน่าหวาดกลัว นี่ฉันกลับชาติมาเกิดถูกช่วงเวลาพายุเข้า และเป็นวันสิ้นโลกอันหนาวเหน็บจำได้ว่าวันนั้น ฉันกำลังนั่งกินสุกี้มีความสุขอยู่จู่ๆกระจกก็แตก นกตัวหนึ่งบินเข้ามาตัวมันแข็งอย่างกับน้ำแข็ง ยังไม่ทันตั้งตัวห้องของฉันทั้งห้องก็เต็มไปด้วยความหนาวเหน็บ ฉันแค่หายใจออกมาเท่านั้นร่างกายก็กลายเป็นน้ำแข็งทันที ฉันล้มลงในช่วงเวลาแรกของภัยพิบัติ แต่การกลับชาติมาเกิดครั้งนี้ ฉันเปลี่ยนกระจกให้เป็นสองชั้นเพื่อไม่ให้อากาศข้างในหนาว ระบบทำความร้อนใต้พื้นและเตาผิงได้รับการติดตั้งใหม่ทั้งหมด เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก เพราะชาติก่อนพ่อแม่ของฉันบังคับให้ฉันยกบ้านให้น้องชาย เลยทำให้ฉันต้องมาตายในห้องแคบๆอันหนาวเหน็บนี้ แต่ตอนนี้ฉันกลับมาจะทำให้พวกเขาชดใช้คืนเป็นร้อยเท่า เช้าวันนั้นฉันเพิ่งตื่นขึ้นมา ฉันได้ยินพ่อแม่คุยกันเรื่องจะไล่ฉันออกจากบ้าน เป็นผู้หญิงอายุมากแล้วก็ควรจะไปหาสามีและแต่งงานออกจากบ้าน นี่อยู่ในบ้านตั้งนานไม่ยอมไปไหนไม่อายหรือไง เพราะมีน้องชาย เขาควรจะยกบ้านนี้ให้น้องชายเร็วๆจะได้แต่งงานไวขึ้น ผมเข้าใจแต่บ้านหลังนี้ลูกซื้อด้วยตัวเองแล้วเราจะไปไล่เขาได้ยังไง พวกเขากล้าทะเลาะกันที่นี่เลยเหรอ ฉันรีบออกไปข้างนอก ต้องการบ้านใช่ไหมงั้นก็โอนเงินมา100 ล้านหยวนแล้วหนูจะพาไปทำเอกสารยกบ้านให้ พ่อแม่ฉันคิดว่าฉันนอนหลับไม่ได้ยินอะไร ได้พูดแล้วต้องทำตามคำพูดนะห้ามผิดคำสัญญาเด็ดขาด แม่ฉันก็โอนเงินมาให้ฉันทันที พอได้รับเงินแล้วฉันก็ไม่ลืมที่จะเตือนพวกเขา พ่อกับแม่อย่าลืมติดตั้งเครื่องทำความร้อนในห้องใหม่ด้วยนะ อย่าหาว่าหนูไม่เตือนนะ บ้านนี้ใหญ่มากมีเครื่องทำความร้อนตั้งหลายเครื่อง ช่วงนี้ก็ฤดูร้อนด้วย ไม่ต้องพูดเรื่องไร้สาระอีกรีบออกไปจากที่นี่ได้แล้ว ออกไปจากบ้านพวกเราซะ พวกเขาด่าว่าฉันเหมือนกับว่าฉันไม่ใช่ลูก ต่อไปนี้ฉันจะไม่สนใจพวกเขาอีก ฉันอุ้มแมวออกจากบ้านและไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ฉันเอาเงินเก็บทั้งหมดออกมาซื้อของที่จำเป็น ซื้อเสื้อผ้ามากมายและเครื่องทำความร้อนห้องด้วย แล้วก็ซื้อเครื่องเติมไฟฟ้าอัตโนมัติอีก รวมทั้งหมดก็หลายล้านหยวน พอซื้อของเสร็จฉันก็ส่งข้อความหาเพื่อนสนิท อันนาฉันซื้อของเยอะมากฉันจะส่งของไปที่บ้านของเธอนะ รอฉันอยู่ที่บ้านนะ เธอช่วยซื้อข้าวแล้วก็บะหมี่เพิ่มอีกด้วยนะ ถ้าหากถือไม่ไหวก็หาคนมาช่วยถือของ เพื่อนสนิทของฉันเขาก็แปลกใจมาก เธอทำอย่างกับว่าโลกจะแตก ฉันเพิ่งจะซื้อของเมื่อ2 วันก่อนพวกเราสองคนกินไม่รู้เมื่อไหร่ว่าจะหมด ฉันไม่ได้อธิบายอะไรมากแค่พูดว่าเธอต้องเชื่อฉันนะ พอไปถึงบ้านเพื่อนสนิทของฉันข้าวของก็เต็มบ้านของเธอ ต้นไม้ข้าวของต่างๆ ก็มีคนเอามาส่ง คนขับรถก็สงสัยถามฉันว่าคุณซื้อของพวกนี้เพื่อมาปลูกผักหรอ ฉันก็ทำได้แค่ยิ้ม และตอบว่าฉันว่างก็เลยหาอะไรทำเพื่อแก้เบื่อ ฉันไม่ได้พูดอะไรมาก เพราะกลัวว่าจะโดนมองว่าเป็นคนบ้า ในวันสิ้นโลก สิ่งที่น่ากลัวมากกว่าภัยพิบัติธรรมชาติก็คือจิตใจของมนุษย์ ชาติที่แล้ว ฉันได้เห็นภาพคนฆ่ากันตายเพราะแย่งผัก พวกเขาไม่ปราณีกันเลย และแค่เครื่องทำความอุ่นก็ทะเลาะกัน พอเอาของลงมาแดดก็แรงผิดปกติ ฉันมองมาที่นาฬิกาไม่ถึง 30 นาทีพายุหิมะก็จะเข้ามา มื้อเที่ยงแอนนาก็มีความสุขที่ได้กินหม้อไฟ เธอจะถ่ายวิดีโอและทำคอนเทนต์เอาชีวิตรอดหรอ ฉันเอาอาหารให้เพื่อนกินและพูดว่า วันสิ้นโลกใกล้จะมาถึงแล้วพวกเราต้องพยายามเอาชีวิตรอดให้ได้ พอเขาเห็นว่าฉันจริงจัง ในใจของเธอก็ยังสงสัยไม่อยากจะเชื่อ ตอนเย็นฉันจ้างช่างมาทำกระจกให้หนาขึ้น สร้างที่ใหม่ทั้งหมดให้มันสะดวกขึ้น และให้ช่างทำที่กั้นขโมยให้แน่นหนาด้วย ช่างที่มาทำกระจกก็หยอกล้อว่าพวกคุณกำลังจะทำอะไรหรอ ฉันก็ตอบไปว่าที่นี่มีผู้หญิงแค่สองคนมันค่อนข้างอันตราย แค่กลัวว่าจะมีขโมยมาขึ้นบ้านเท่านั้น พอมีคนเอาถ่านไฟมาถึงที่ห้องก็ค่ำพอดี ฉันก็สบายใจขึ้นเยอะมาก และมองดูข้าวของที่เตรียมเอาไว้ ฉันหวังว่าครั้งนี้จะสามารถเอาตัวรอดพร้อมกับอนนาไปได้ด้วยดี เพราะเอามือถือขึ้นมาดูก็เห็นน้องชายโพสต์อาหาร เขาเอาอาหารทั้งหมดที่ฉันซื้อไว้ในห้องออกมากิน และเขียนว่าขึ้นบ้านใหม่มีความสุขมากๆ ฉันก็เข้าไปเม้นทันที ในตู้เย็นยังเหลือเนื้อวัวกับกุ้งอีก ห้ามกินเด็ดขาดนะ พรุ่งนี้ฉันจะกลับไปเอา แต่ตามนิสัยของพวกเขาต่อให้พวกเขาอิ่มแล้วพวกเขาก็จะเอามากินจนหมด พวกเขาไม่มีทางเหลือเอาไว้ให้ฉันเด็ดขาด แต่นั่นก็คือเป้าหมายของฉัน ฉันจะคอยดูว่าพรุ่งนี้พวกเขายังจะมีความสุขอีกไหม ก่อนที่จะเข้านอน ฉันเอาเครื่องทำความอุ่นมาชาร์จและชาร์จแบตสำรองไว้มากมาย เอาข้าวของที่เตรียมไว้ออกมา ข้างในเต็มไปด้วยน้ำร้อน พอทำทุกอย่างเสร็จฉันก็ไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอน ถ้าจำไม่ผิด พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกของหายนะ ในขณะนี้แม่ของฉันก็โทรมา พรุ่งนี้ซื้อเนื้อวัวมาให้แม่หน่อยนะ ที่บ้านมีเนื้อแค่นิดเดียวใครจะไปกินอิ่ม ฉันหัวเราะและพูดว่าอยากกินก็ไปซื้อเองหนูไม่ว่าง พอพูดเสร็จฉันก็วางสายทันที จินตนาการว่าพรุ่งนี้พวกเขาจะเจอปัญหาใหญ่ ในใจของฉันมีความสุขมาก ฉันจำได้แม่นว่าชาติที่แล้วพวกเขารังแกข่มเหงฉันมากแค่ไหน ฉันแค้นพวกเขามาก คราวนี้ฉันจะให้พวกเขาลองรสชาติ หนาวจนแข็งตายเป็นยังไง ฉันบล็อกเบอร์ของพวกเขาทั้งหมดและมองมาที่แอนนา นับตั้งแต่วันนี้เธอคนเดียวที่คือครอบครัวของฉัน ตามที่คาดเดาเช้าวันรุ่งขึ้นท้องฟ้ายังมืดสนิท ในอินเทอร์เน็ตมีคนโพสต์ด้วยความสงสัยมากมาย แต่ฉันรู้ดีว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติกำลังจะเกิดขึ้น9 โมงตอนเช้า ท้องฟ้ายังมืดแต่หิมะก็ตกไม่หยุด ตอนนี้อุณหภูมิลดลงตั้ง-10 องศา ประกาศแจ้งเตือนประชาชน ระบบทำความร้อนจะเปิดอัตโนมัติตอน6 โมงค่ำ ทุกคนเตรียมตัวรับมือด้วยนะ พอถึงค่ำกลองหิมะก็สูงขึ้นถึง 20 เซนติเมตร หิมะก็ตกไม่มีวี่แววจะหยุด ฉันและอาณาเปิดเครื่องทำความร้อนในห้องและทานหม้อไฟ จู่ๆก็มีคนโทรเข้ามา เป็นเบอร์แปลกแต่หลังจากที่ฉันรับสาย แกนี่มันเลวจริงๆ แม่บอกว่าให้เอาอาหารมาให้ก็ไม่มา แกจะปล่อยให้พ่อแม่อยู่ตายใช่ไหม ฉันเงียบและวางสายไป ฉันรู้ว่าตอนนี้แม่ฉันคงจะโมโห และโกรธฉันมาก ฉันดีใจมากและทานอาหารอย่างอร่อย ความจริงแล้วถ้าพวกเขากินอย่างประหยัด อาหารพวกนั้นสามารถทำให้พวกเขาอยู่ได้ตั้ง5 วัน เพราะพวกเขากลัวว่าฉันจะกลับไปเอาอาหารเลยกินหมดทีเดียว พวกเขาทำตัวเองทั้งนั้น 3 วันต่อมาหิมะก็ยังไม่หยุดตก ฉันและอาณาพากันจุดไฟ เพื่อให้ห้องอุ่นขึ้น ตอนนี้อุณหภูมิลดลงลบ20 องศาแล้ว คนทั้งประเทศตกใจวุ่นวาย กู้ภัยก็ช่วยไม่ทัน ผู้คนมากมายเข้าไปบุกปล้นของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ข้าวของอะไรพวกเขาก็เอาไปหมดไม่ว่าจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ รัฐบาลก็ทำได้แค่ส่งอาหาร เพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชน ในกลุ่มอพาร์ตเมนต์เก่าของฉัน ส่งข้อความมาหาฉันว่า คุณอยู่ไหนพวกเรากำลังแจกอาหารแต่ไม่เห็นคุณ คุณอยู่ในห้องไหม ฉันก็รีบตอบพวกเขาทันที ฉันไปทำงานไม่ได้อยู่ที่ห้อง ของที่รัฐแจกมาให้ฉันคุณช่วยเอาไปให้คนอื่น พวกคนในกลุ่มก็พากันชื่นชมฉันที่แจกของให้พวกเขา กำลังกินหม้อไฟกับอนนาอย่างมีความสุข จู่ๆเครื่องทำความร้อนก็หยุดทำงาน แย่แล้วพวกเราจะทำยังไงดี ไม่เป็นไรหรอกอุณหภูมิในห้องยังสามารถควบคุมได้อีกหลายชั่วโมง เธอลืมไปแล้วหรอว่าฉันเตรียมถ่านไฟไว้ด้วย พวกเราสองคนก็พากันกินหม้อไฟต่อ และไม่รู้สึกหนาวเลย ก่อนที่จะนอนฉันก็ปูผ้าปูที่นอนเพื่อเพิ่มความอบอุ่น ทำแบบนี้เวลานอนจะได้ไม่หนาว พอถึงเที่ยงคืนกำลังนอนหลับฝันดีมือถือของฉันก็ดังขึ้นอีกครั้ง ฉันลืมตาขึ้นมารับสายและได้ยินเสียงพูดของน้องชายฉัน พี่ใจร้ายมาก ทำไมพี่ถึงบอกให้ผู้จัดการอพาร์ตเมนต์ไม่มาแจกของที่ห้องของผม พี่ไม่มีทางตายดีแน่ ฉันก็หัวเราะขึ้นมา ถ้าหากว่าแกไม่โลภมากอยากจะได้บ้านของฉัน เรื่องทั้งหมดก็คงจะไม่ต้องมาลงเอยแบบนี้ เสียงของน้องฉันก็เปลี่ยนไป ได้ถ้าคราวนี้ฉันไม่ตาย แกอย่าหวังว่าจะได้อยู่อย่างสงบสุข ฉันก็ตอบเขาไปทันที ฉันฉีดวัคซีนกันหมาบ้าแล้วฉันไม่กลัวแกหรอก ฉันไม่ฟังเขาพูดต่อแล้วก็วางสายทันที ฉันจะคอยดูว่าแกมีกี่เบอร์ยังจะโทรมาอีกไหม เช้าวันต่อมาพายุหิมะก็ยังไม่หยุดตกอีก แต่ในบ้านก็ไม่ได้หนาวเท่าไหร่ ฉันเข้าไปดูที่วัดอุณหภูมิ เวลาผ่านไปแค่คืนเดียวตอนนี้อุณหภูมิลดลงตั้ง 24 องศาแล้ว น่ากลัวมาก ตอนนี้หิมะตกน้อยลงแต่กองหิมะก็ยังไม่บางเบาลง ฉันออกไปข้างนอกและกวาดกองหิมะ กองหิมะสูงถึงขา ครึ่งชั่วโมงต่อมาอนนาก็ตื่นแต่นอน ทำไมไม่เรียกฉันไปทำด้วย ดื่มน้ำอุ่นก่อนนะ น้ำอุ่นทำให้ฉันรู้สึกสบายตัวขึ้นเยอะมาก ฉันเห็นว่าเธอกำลังนอนเลยไม่อยากรบกวน ส่วนฉันชอบตื่นเช้าปกติอยู่แล้ว ก็อยากจะกินอะไรไหม กินบะหมี่ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะไปทำเองเธอเข้าไปข้างในห้องเถอะ ฉันรีบเข้าไปที่เตียงและอันนาก็ทำอาหาร ชาติที่แล้ว ครอบครัวของฉันเอาข้าวของที่ฉันเตรียมไว้ไปทั้งหมด แถมยังบังคับให้ฉันออกไปข้างนอกเพื่อหาอาหารอีก แต่เพื่อนคนนี้เขาคือคนที่รักฉันมากที่สุด ฉันต้องปกป้องเธอให้ได้ ฉันเอามือถือออกมาดู เปิดขึ้นมาก็เห็นเรื่องตลกทันที ไม่รู้ว่าใครดึงน้องชายของฉันเข้าไปในกลุ่มของอพาร์ตเมนต์ ตอนนี้เขากลายเป็นขอทานออนไลน์ไปแล้ว เพื่อนบ้านช่วยแบ่งอาหาร และเสื้อผ้าอุ่นๆให้พวกเราหน่อยได้ไหม พวกเราซื้อของไม่ทัน ถ้าพายุนี้ผ่านไปพวกเราจะตอบแทนบุญคุณ ในข้อความนั้นมีแต่คนอ่านแต่ไม่มีใครตอบ ฉันก็ส่งข้อความไปหาเขา ตอนนี้เงินหลายสิบล้านก็ไม่มีคุณค่าอะไรหรอก แกยังจะมาขอคนอื่นฟรีอีก เอาอะไรคิดนะโง่จริงๆ เขาก็ตอบกลับทันที ฉันขอเตือนแกไว้ก่อนนะ อุณหภูมิตอนนี้แกยังสามารถลงไปหาอาหารได้ รีบใส่เสื้อผ้าทั้งหมด แล้วลงไปหาของข้างล่างสิ ฉันรีบไปบอกกับเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ต คุณลุงคะ สภาพอากาศแบบนี้ระวังขโมยด้วยนะ หวังว่าเขาจะฟังและระวังตัว ยังไม่ถึง10 นาทีน้องชายของฉันก็ลงมาหาของ เขาใส่เสื้อผ้าทั้งหมดที่เขามี แถมในมือของเขายังถืออาวุธมาด้วย ฉันกำลังชิมอาหาร โทรศัพท์ก็ดังขึ้น แกมันคนชั่วแกวางแผนให้ฉันลงมา ไม่ได้อาหารแถมยังโดนทำร้ายร่างกายอีก ฉันวางสายทันทีได้ยินว่าเขาโดนทำร้ายร่างกายก็สบายใจขึ้น ต่อมาเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตก็ส่งข้อความมา ขอบคุณหนูมากนะที่เตือนลุง เมื่อกี้มีคนบุกเข้ามาจะขโมยของด้วย แถมเขายังถืออาวุธมาหวังจะทำร้ายฉันอีก แต่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันจัดการเขาแล้ว จู่ๆไฟกระดับห้องก็อยู่ในความมืด ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงเร็ว อันนาก็เดินเข้ามาและพูดอย่างเสียงสั่น ไฟดับแล้วเราจะทำยังไงดี ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเรามีเครื่องไปสำรอง โชคดีที่ฉันช่วยเหลือตัวเองมาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่างานอะไรฉันก็ทำงานนี้เลยง่ายสำหรับฉันมาก พอไม่นานเครื่องทำความร้อนในห้องก็กลับมาทำงานปกติ แต่ในใจฉันก็รู้สึกกังวล ไม่รู้ว่าเครื่องนี้มันจะอยู่ได้นานแค่ไหน คืนนั้นฉันเอากุ้งที่ซื้อมาออกมาทำอาหาร เอามาทำอาหารเผ็ดอากาศหนาวเย็นเราควรทานของเผ็ดร้อนเพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกาย เพิ่งจะทำเสร็จฉันก็รีบถ่ายรูปทันที อนนาก็มองมาที่ฉันด้วยความแปลกใจ ตอนนี้ถ้าเราโพสเรามีอาหารก็ไม่ต่างอะไรกับเรากำลังล่อเสือนะ ฉันก็หัวเราะ ฉันไม่ได้ถ่ายเพื่อโพสแต่ฉันจะถ่ายส่งให้คนคนหนึ่ง พอพูดเสร็จฉันก็ส่งรูปให้น้องชาย แน่นอนว่าเขาตอบกลับมาทันที แกรีบเอาอาหารทั้งหมดที่มีมาให้ฉันกับพ่อแม่เดี๋ยวนี้นะ ถ้าแกยอมฉันจะถือว่าที่ผ่านมาฉันจะไม่เอาเรื่อง ฉันส่ายหัวแล้วก็คิดในใจว่าฉันไม่เข้าใจความคิดของเขา ทำไมแกเป็นน้องชายที่โง่ขนาดนี้ ที่ผ่านมาแกไม่เคยนับถือว่าฉันเป็นพี่มาตลอด แกไม่รู้สึกผิดเลยใช่ไหม พอพูดเสร็จ จู่ๆก็มีเสียงดังระเบิดขึ้นมา อันนาตกใจจนทำให้กุ้งตกลงพื้น ฉันรวบรวมความกล้าทั้งหมดและถืออาวุธออกไปดูข้างนอก อากาศหนาวมากจนทำให้ฉันสั่นไปทั้งตัว ที่แท้ก็เกิดอุบัติเหตุรถชน คนขับรถที่ฉันเจอวันก่อนก็ลงมา และทำสายตาที่น่ากลัว ฉันรู้ว่าบ้านของเธอมีอาหารมากมาย เธอแบ่งให้ฉันหน่อยนะ ฉันไม่มีทางเลือกแล้วช่วยฉันเถอะนะ ฉันกำลังเลมากถ้าให้เขาไปแล้วฉันกลับอนนาจะเป็นยังไง แล้วถ้าไม่ให้จะเกิดเรื่องอะไรไม่ดีขึ้นนะ ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ว่าฉันกำลังคิดอะไร ไม่ต้องเป็นห่วงฉันไม่ขอเยอะหรอก ถ้าเธอไม่ให้ฉันจะบุกเข้าไปและจะบอกทุกคนด้วย ถึงจะโดนขู่แต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะสู้กลับ งั้นคุณรอฉันสักครู่นะฉันจะเข้าไปเอาของออกมาให้คุณ แต่คุณต้องสัญญาว่าคุณจะไม่บอกใครทั้งนั้น พอพูดเสร็จฉันก็รีบเข้าไปข้างใน รีบเข้าไปในบ้านและล็อกประตูหนาแน่น อันนากับฉันก็เอาของมากั้นประตูไว้ และตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ตัวว่าถูกหลอก เขาเคาะประตูอย่างบ้าคลั่ง ฉันขอเตือนพวกแกเอาไว้นะ พูดดีๆไม่ฟังอยากมีปัญหาใช่ไหม ประตูนี้ฉันออกแบบเป็นพิเศษ ไม่ว่าเขาจะพยายามเปิดเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่มีประโยชน์ หลังจากผ่านไปหลายนาทีทุกอย่างก็เงียบสงบลง ฉันคิดว่าอาจจะเป็นเพราะอากาศข้างนอกเย็นเกินไปเขาเลยกลับไปแล้ว แต่ฉันคิดผิดไป เขาพาคนมากมายมารอที่หน้าประตู มองออกไปข้างนอกมีผู้ชายตั้ง 4-5 คน อันนาก็กลัวมากและพูดขึ้นมาว่า มีคนที่ฉันรู้จักด้วยฉันเคยสอนหนังสือให้ลูกเขา ทำไมพวกเขาถึงกล้าทำแบบนี้ เพราะมันคือวันสิ้นโลกในจิตใจของคนเราถึงได้เปลี่ยนไป ไม่ว่าใครก็ต้องเห็นแก่ตัวเพื่อเอาตัวรอด วันแรกของวันสิ้นโลก ฉันและอันนาหลบที่อพาร์ตเมนต์ได้อย่างปลอดภัย เสียงพังประตูก็ดังขึ้นเรื่อยๆ และก็มีเสียงทุบกระจกดังขึ้นอีก แย่แล้วฉันถืออาวุธออกไปข้างนอก คนขับรถกำลังพยายามจะปีนขึ้นทางหน้าต่าง ถ้าฉันลงมือทุกอย่างก็จะจบ แต่เพราะฉันลังเลเลยทำให้เขามีโอกาสเข้ามาถึงข้างในได้ อันนาก็ร้องขึ้นมา และขาของผู้ชายคนนี้ก็บังเอิญหักเพราะเขากระโดด ตอนนี้อันนาก็กำลังถืออาวุธเตรียมที่จะลงมือจัดการเขา แต่เธอก็ยังกลัวจนตัวสั่น คาดไม่ถึงจริง ๆ ว่าเพื่อนขี้อายของฉันคนนี้เขาจะเป็นคนที่กล้าหาญมาก แต่ตอนนี้คนอื่นก็พยายามจะปีนประตูขึ้นมาอีก ครั้งนี้ฉันจะไม่ลังเลอีก ถือค้อนทุบเข้าไปที่หัวของพวกเขา ผู้ชายสองคนหลบค้อนของฉันแล้วก็ถอยไป อันนาก็ยังถืออาวุธ และขู่ผู้ชายที่นอนอยู่บนพื้น ฉันรีบวิ่งเข้าไปที่ห้องน้ำและเอาน้ำเย็นมาสาดไล่พวกเขาออกไป พอน้ำโดนที่ตัวพวกเขาร่างกายก็แข็งทันที ฉันพูดขึ้นมาอย่างบ้าคลั่งเธอเก่งก็เข้ามาอีกสิ ถ้ากล้าเข้ามาอีกฉันไม่ปล่อยพวกแกไปแน่ ทั้งพูดทั้งขู่ไม่ให้พวกเขาเข้ามา พวกเขามองหน้ากันทำอะไรไม่ได้ก็เลยกลับไป ผ่านเหตุการณ์นี้พวกเขาก็คงจะไม่กล้า หวังว่าพวกเขาจะไม่กลับมาอีก แต่ตอนนี้ฉันจะจัดการผู้ชายคนนี้ยังไง ฉันรู้สึกระแวงไม่ไว้ใจเขาเลย แต่ตอนนี้เขากำลังบาดเจ็บ ถ้าเอาเขาออกไปข้างนอกแน่นอนว่าเขาต้องไม่รอด เขาก็ทำเสียงอ้อนวอนขอชีวิต ปล่อยฉันไปเถอะนะ ถ้าหากว่าผ่านเหตุการณ์เลวร้ายนี้ไปแล้ว ฉันสาบานว่าฉันจะตอบแทนบุญคุณพบเธอ สุดท้ายฉันก็ปล่อยเขาไป เอายาและอาหารให้เขากลับไปด้วย พอกลับบ้าน ฉันและแอนนาก็พากันเอาของมากั้นหน้าต่างไว้ อย่างน้อยมันก็ช่วยทำให้ปิดกั้นความเย็นจากข้างนอกได้ดีกว่าเดิม วันต่อมาหิมะหยุดตก แต่อากาศก็ยังเย็นมาก พวกเราสองคนไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เลย พอถึงวันที่ 15 เครื่องไฟฟ้าสำรองก็พัง เตาผิงในบ้านไม่ได้ใช้นานก็เลยติดไฟยาก แต่โชคดีสุดท้ายพวกเราก็ทำไปติดได้สำเร็จท่อน้ำประปาก็แข็งหมด เตาผิงก็ทำได้แค่ให้ความร้อนบริเวณนี้เท่านั้น ต่อมาผักที่พวกเราปลูกไว้ก็ทนความหนาวไม่ได้ ตอนนี้พวกเราเหลือแค่อาหารแห้งเท่านั้น พอถึงค่ำพวกเราสองคนก็รีบขึ้นไปบนเตียง แล้วเอาถุงน้ำร้อนมาวางไว้ทั่วร่างกาย ในช่วงเวลานี้ น้องชายฉันก็ส่งข้อความมาหาฉันทุกวัน ทั้งขู่จะฆ่าทั้งอ้อนวอน แต่ฉันไม่อยากจะตอบอะไรกับตลกจริงๆ ถ้าฉันเอาของไปให้พวกเขาตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับฆ่าตัวตาย วันที่ 21 หิมะหยุดตกแต่อุณหภูมิก็ยังต่ำเหมือนเดิม power bank ก็เหลือไม่มาก สุดท้ายพวกเราก็หยุดใช้ถุงน้ำทำความร้อน และใช้ power bank ที่เหลือไว้ชาร์จมือถือ เพื่อรอขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย แต่ข่าวที่ฉันได้รับทำให้ฉันแทบทรุดลง ประกาศประชาชนโปรดอยู่แค่ในบ้านเท่านั้น ห้ามออกมาข้างนอกเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัย หลายคนไม่ฟังตามที่เขาบอกขับรถออกไปข้างนอก ส่วนมากพวกเขาหลงทางและโดนกองหิมะปิดกั้นทาง วันต่อมาพวกเรากำลังทำเนื้อย่าง น้องชายของฉันก็โทรมาอีกครั้ง ฉันก็รับสายของเขา พี่ต้องช่วยผมกับแม่นะพ่อแข็งตายแล้ว ข่าวนี้ทำให้ฉันตกใจมาก พ่อของฉันคือคนที่โหดเหี้ยมอำมหิต ตอนนี้เขาตายเป็นคนแรก พี่ครับผมขอร้องพี่ ทุกอย่างเป็นความผิดของผม พี่ต้องช่วยพวกเรานะแล้วผมจะคืนบ้านให้พี่ ผมไม่ต้องการบ้านแล้ว แต่ฉันก็ไม่รู้สึกสงสารพวกเขาเลยสักนิด ชาติก่อนพวกเขาไล่ฉันออกจากบ้าน น้องชายฉันเป็นคนที่ใจร้ายกับฉันมากที่สุด พวกเขาทั้งบ้านรังแกฉันคนเดียว มีถ่านไฟอยู่ในบ้านเอาออกมาจุดสิ ส่วนอาหารก็ไปหาเอาเอง พูดเสร็จฉันก็วางสายเลยโดยไม่สนใจ อันนาก็ลังเลและถามขึ้นมาว่า พวกเขาทำเรื่องไม่ดีกับเธอมากมายทำไมเธอยังบอกที่ซ่อนถ่านไฟกับพวกเขา ฉันยิ้มและพูดขึ้นมาว่า เธอเคยได้ยินเรื่องคนตายเพราะพิษคาร์บอนมอนอกไซด์ไหม อันนาก็ตกใจ ฉันก็เอาสุรามาดื่ม ไม่รู้ว่าดีใจหรือเสียใจ จู่ๆน้ำตาของฉันก็ไหลออกมา อันนาทุกอย่างเป็นเพราะเวรกรรมที่พวกเขาเคยทำกับฉันมาหลายครั้ง ฉันต้องการแค่เธอเท่านั้น เช้าวันต่อมาฉันก็เปิดข้อความอ่าน น้องชายของฉันส่งข้อความมาตอน4 โมงเช้า แกใจร้ายมาก เป็นข้อความสุดท้ายไม่ได้พูดอะไรต่อ ฉันเดาว่าพวกเขาสองแม่ลูกคงจะไปดีแล้ว ตอนนี้คงจะลงไปอยู่นรกกับพ่อของฉัน ฉันไม่รู้สึกสงสารพวกเขาเลยสักนิด แถมฉันยังรู้สึกสบายใจขึ้นมาก ข่าวสารเรื่องพายุหิมะก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน ขอให้ทุกคนโปรดอย่าออกนอกบ้านเด็ดขาด ตั้งสติไว้ดีๆแล้วจะมีกู้ภัยเข้าไปช่วย และห้ามจุดไฟในบ้านเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้เป็นพิษขาดอากาศหายใจ พายุหิมะก็ยื้อเวลามา 40 วันแล้ว ของที่พวกเราเตรียมไว้ก็หมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่น้ำเท่านั้น ฉันกินบะหมี่ทุกวัน ถึงจะลำบาก แต่ก็ยังโชคดีกว่าหลายคนที่ขาดอาหารตาย วันที่ 48 หิมะหยุดตกและอุณหภูมิก็ยังลดลงเรื่อยๆ ฉันอยากออกไปข้างนอกเพื่อดูสถานการณ์ แต่น้ำแข็งก็กั้นประตูทางออกหมดแล้ว ไฟฉายมากมายที่เหลือตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้ว แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม พวกเราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตในความมืด วันที่ 53 สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดก็เกิดขึ้นอันนามีไข้สูงมาก ตอนนี้ไข้ของเธอสูงถึง 40 องศา ร่างกายของเธอร้อนมาก ฉันหนาวมาก ฉันไม่รู้ว่าฉันจะรอดไปได้หรือไม่ ฉันเงียบไปแล้วทำได้แค่เอายาลดไข้ให้เธอกิน ฤทธิ์ยาก็ออกทันที แต่ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงไข้ของเธอก็ขึ้นอีก เช้าวันต่อมาอันนาไม่ปกติและพูดไม่รู้เรื่อง เธอยิ้มใส่ฉันแกล้งทำว่าตัวเองยังไหว ฉันรู้ว่าเขากำลังพยายามอยากให้ฉันอยู่ต่ออย่างมีความสุข พอเห็นแบบนี้ฉันก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ อันนาเธอจะไม่เป็นอะไรหรอก ฉันไม่ประหยัดแบตมือถืออีก ตั้งค่าจับเวลาเพื่อให้อันนากินยาวันละ3 ครั้ง ใช้ผ้าเช็ดร่างกายให้เธอ พอถึงค่ำฉันก็เข้าไปโอบกอดเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน เพื่อใช้ร่างกายทำให้เขาอบอุ่น ฉันทำแบบนี้ติดต่อกันเป็นเวลา3 วัน ไข้ของเธอก็ลดลงเยอะมาก ตอนนี้เธอมีสติแต่ยังพูดไม่ได้มากเพราะเจ็บคอ เธอไปพักเถอะฉันดีขึ้นเยอะมากแล้ว แต่เสียงของเธอก็ยังอ่อนแอมาก ถึงตอนนี้จะเหลือแค่บะหมี่และข้าวต้ม ฉันก็พยายามหาผักมาให้เธอกินให้ได้ หวังว่าเมื่อเธอได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน วันที่ 58 ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง รัฐบาลสร้างตึกกู้ภัยห่างจากบ้านของพวกเรา 50 กิโลเมตร ทุกคนหาทางเดินทางไปที่นั่นให้เร็วที่สุดนะ ถึงจะมีความหวังแต่ความจริงก็ไม่ใช่อย่างที่คิด การจราจรติดขัดและพวกเราสองคนก็ไม่มีรถด้วย ตอนนี้สุขภาพของแอนนาก็ไม่ดีไม่สามารถเดินทางไกลได้ ถึงจะเป็นแบบนี้ฉันก็ตัดสินใจจะพาเธอไปด้วยให้ได้ สิ่งแรกคือต้องจัดการกองหิมะข้างนอกก่อน ฉันใส่ถุงมือและเปิดประตูหน้าต่างออก หิมะก็ไหลเข้ามาเยอะมาก ฉันต้องเริ่มต้นเก็บกวาดตั้งแต่ตรงนี้ ฉันเก็บกวาดหิมะออกหมดเวลาไป 20 นาที ตอนนี้ฉันก็สามารถเปิดทางเล็กๆออกไปได้ เดินออกมาข้างนอก แต่กองหิมะก็สูงถึงเอวฉัน ต้องเก็บกวาดทางออกให้เรียบร้อย ฉันจัดการทางออก ฉันใช้เวลา2 ชั่วโมงเพื่อจัดการหิมะข้างนอกทั้งหมด ฉันหมดแรงแทบจะไปต่อไม่ไหว กลับบ้านรีบปิดประตูหน้าต่างส่วนอนนาก็ยืนรู้สึกผิด ขอโทษนะฉันไร้ประโยชน์มากแถมยังเป็นภาระให้เธอด้วย ฉันจำได้ว่าชาติก่อนเขาช่วยฉันและร้องขอให้ทุกคนเข้ามาช่วย ฉันก็ยิ้มกลับให้เขายังอ่อนโยน อนนา อย่าพูดแบบนี้อีกนะ เพราะว่าเธอคือคนที่สำคัญที่สุดของฉัน เย็นวันนั้นฉันก็พยายามเก็บกวาดกองหิมะอีก หวังว่าพรุ่งนี้พวกเราจะสามารถไปที่ค่ายผู้ลี้ภัยได้ ฉันกำลังรู้สึกมีความหวังขึ้นมา แต่ฉันรู้ว่าฉันต้องพยายามมากกว่านี้ จู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นมากระทันหัน หรือว่าพวกเขาจะมาปล้นของอีก ฉันยังไม่ทันเข้าไปในบ้าน ฉันก็ถืออาวุธพร้อมที่จะสู้กับ มีเสียงที่คุณเคยพูดขึ้นมาว่า พวกคุณสองคนยังมีชีวิตอยู่ไหม ฉันกลัวจนตัวสั่นและพูดขึ้นมาว่า คุณกลับมาที่นี่อีกทำไม ถ้าฉันรู้แบบนี้ฉันคงไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆ เขาหัวเราะและพูดขึ้นมาว่าครั้งนี้ฉันกลับมาเพื่อตอบแทนบุญคุณพบเธอนะ ฉันได้ยินข่าวว่ารัฐบาลสร้างค่ายรับผู้ลี้ภัยกลับมาที่นี่เพื่อรับพบเธอ อันนากับฉันก็มองหน้ากันด้วยความสงสัย ไม่เป็นไรพวกเธอคิดทบทวนสิ ฉันจะรอพวกเธอ10 นาทีนะ เพราะว่าข้างนอกมีรถติดเยอะ พอได้ยินแบบนี้ และเห็นว่าเขาดูเหมือนจริงใจ ฉันก็ตัดสินใจเชื่อเขาอีกครั้งในคืนนั้น ฉันก็ไปถึงค่ายรับผู้ลี้ภัยทุกคนดีใจมาก พายุหิมะตกนานจนถึง3 เดือน หลายคนที่เอาชีวิตรอดก็มีกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ ภายใต้ดวงอาทิตย์ฉันและอันนามองหน้ากันและยิ้มอย่างมีความสุข